สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวี อีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวของ Shopee Food ไม่ใช่ Shopee ไม่ใช่ Shopee Food Shopee นะครับ ก็มีข่าววันนี้นะครับ ล่าสุดก็คือ Shopee ได้ เออเหมือนในเมืองไทยอ่ะ มีการปลดพนักงานอีกแล้ว ประมาณไม่ถึงประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ อ่า ธุรกิจ Shopee ในประเทศไทยนะครับ ก็หลายๆคนถ้าถ้าคุณไปอยู่ในอยู่ในเพจพวก การลงทุนหรือเพจข่าวทั้งหลายเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าจะมีคอมเมนต์ที่เป็นตัวของอ่าพนักงานมาพูดมาบอก เออว่าเราอะทำงานมาสุดท้ายแล้วนะ เราก็เตรียมตัวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมันคือฟ้าผ่าเลย มันคือแบบ เด้งเลย ก็คือแบบ คุณออกเลย มันไม่มีอะไรการเตรียมตัวมาล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เราจะไม่มีการไปถากถางหรือเยาะเย้ยเขา เพราะหลายๆคนอ่ะไปเห็นใน TikTok ว่าเออทำงานที่นี่ที่นั่นที่นี่เออดีอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนหน้านี้ถูกปะ คือคนเราอ่ะไม่รู้อยู่แล้วว่า ถ้าตอนนั้นอ่ะมันทำแล้วมันดีอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าเอออนาคตทำไปอีก สามสี่ เดือนแล้วโดนไล่ออก มันไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจประเทศไทยมันมีการถดถอยอย่างรุนแรงด้วยเหตุผลอะไรบางหลายๆอย่างเลย ถ้าเราติดตามเรื่องค่าเงินแค่จริงๆดูเรื่องค่าเงินบาทก็ก็รู้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทที่เปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ย มัน มันโอ้โหสามสิบเจ็ดบาทอะซึ่งบางคนมันบอกว่ามันเกินไป ค่าเงินบาทในยุโรปอ่ะค่าเงินในยุโรปก็ ต่ำเตี้ยก็คือแบบโอ้มันมันตอนนี้มันถดถอยไปหมด ในอเมริกาเงินเฟ้อก็ขึ้นเยอะในยุโรปเงินเฟ้อก็ขึ้นเยอะถ้าคุณไปดูว่าในอังกฤษเนี่ยเกิดอะไรอีกมากมายเลยว่าคนอังกฤษบางคนเนี่ยแทบจะแบบ ต้องประหยัดมัธยัสถ์อ่ะเออนะครับลองไปหาข้อมูลกันดูในส่วนตรงของ Shopee นะครับว่าจะมีผลกระทบกับ Shopee Food ไหมสำหรับในความคิดของเฮียเมื่อกล่าวคราวที่แล้วเขาเพิ่งปลดในฝั่งของ Shopee Pay และ Shopee Food ไป Shopee Food ไปถูกปะไอ้ส่วนของ Rider เฮียคิดว่ามันก็ยังอยู่ของมันเองคือธุรกิจมันยังถูกรันเป็นเรื่องปกติคือถ้าธุรกิจของ Shopee Food มันเป็นไปได้สวย ตัวเลขมันออกมาดีเขาก็ยังทำต่อนะครับพวกเนี้ยกูก็ไม่ได้แบบมานั่ง อ่านึกคิดอะไรอะเนาะคือเราก็เคยทำงานในฝั่งที่เป็นการขายมาก่อนเนาะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เราเราเราไม่ได้ปิดกั้นว่าเออความคิดเห็นต่างแล้วไม่สามารถคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับก็คุยกันได้เพราะว่าเฮียก็เคยอยู่ในบริษัทที่ขายของมานะครับในแต่ละแผนกเนี่ยถ้ามันทำให้ บริษัทอยู่ได้เหมือนหารายได้ให้กับบริษัทได้เนี่ยบริษัทไอ้แผนกนั้นๆน่ะมันจะอยู่ได้เว้ย เออ เหมือนทุกบริษัทอ่ะมันจะมีฝ่ายขายการเงินการตลาด อ่าแล้วก็อีกอะไรจิปาถะมากมายไอ้ฝ่ายขายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ชูโรงก็คือแบบอะไรก่อนก็คือจะได้ก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินให้กับบริษัทถูกปะฝ่ายการตลาดคือการทำการโฆษณาติดต่อนู่นนี่นั่นที่ให้ มีคนมาซื้อถูกไหม ฝ่ายการเงินก็คือดูแลเงินหลังบ้านถูกปะ ในส่วนของ Shopee เนี่ยมันก็มีจะมีหลายเยอะแยะมากเลยในการที่เขาจะปรับโครงสร้างบริษัทลงมาเนี่ยก็แสดงว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาปรับโครงสร้างโดยการ ปลดอย่างฟ้าผ่าเนี่ยเราต้องมองเลยว่าณปัจจุบันนี้เศรษฐกิจมันมีการถดถอยอย่างรุนแรง นะครับหลายๆบริษัทอาจจะต้องปรับ เพื่ออยู่รอด คือเขาปรับเพื่อให้เขาอยู่รอด คือถ้าเขาไม่ปรับเนี่ยมันเหมือนถูกกินเนื้อไปเรื่อยๆกินเป็นเหมือนเป็นโรคเป็นมะเร็งอะไรเนี้ยมันก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่ตัดชิ้นเนื้อออกไปมันอาจจะล่มสลายทั้งบริษัทได้ถูกปะ แต่วันนี้ก็อาจจะมองมองในเรื่องของอ่ะไรเดอร์เป็นหลักอะเนาะ Shopee Food จะเป็นยังไงในอนาคตที่ว่ามันก็ยังน่าจะเป็นไปได้เพราะว่า ถ้าทำมาเนี่ย ถ้าถึงปลายปีนี้เนี่ยก็จะเป็นเกือบปีนะที่มีการเปิดบริการ Shopee Food ในประเทศไทยซึ่งถามว่าถ้าเฮียสั่งอาหารเนี่ย Shopee เนี่ยก็ยังใช้โค้ดได้อยู่นะต่อให้สั่ง ไม่มีค่า อ่ามีมีค่าขนส่งเก้าบาทถูกปะในระยะใกล้ๆไม่เกินสามกิโลเนี่ย ก็สามารถได้ส่วนลดอีกตั้งห้าสิบบาทหกสิบบาทก็ยังคุ้มอยู่ถูกปะ คือในในฝั่งของเป็น Food Delivery เนี่ย มันมีเงินหมุนเวียนเงินจากร้านค้าหมุนเข้าบริษัทจ่ายไรเดอร์ ถูกไหมมันก็จะหมุนไปอย่างนี้ คือมันไม่ได้แบบรับมาไม่ใช่มันไม่ได้แบบ รับมาแล้วจ่ายไปหมด มันจะมีเงินหมุนเข้ามาถูกปะ ไรเดอร์ อนาคตก็อาจจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมหรือปรับราคาลดลงมาอีกก็เป็นไปได้ถูกปะเมื่อเมื่อมีการปรับราคามีการปรับราคาค่าส่งลงมาแล้วสถานการณ์ของการรับงานของไรเดอร์ยังไม่ คือยังไม่แบบ ยังยังแบบยังเสถียรยังมีการรับงานส่งงานให้ลูกค้าได้โดยไม่มี time out ของอ่าเหมือนแบบลูกค้าเรียกมาแล้วออเดอร์ไม่ค้างอย่างเงี้ยเอออันนั้นน่ะหรือถ้าออเดอร์ค้างแล้วเขาจัดเงินไปห้าบาทสิบบาทแล้วออเดอร์มันที่ค้างอยู่ มันเป็นออเดอร์ที่สำเร็จให้ลูกค้าได้เนี่ยเขาก็มองว่าโอเคงั้นฉันก็จ่ายไปเท่านี้แหละ ถูกปะเพราะว่าออเดอร์มันไม่ได้แบบมี มีแบบ พอมันพอถึงเวลามันณวันหนึ่งอ่ะบางทีมันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่เทศกาลแล้วแต่ช่วงถูกไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยระบบถ้ามันทำเสถียรแล้วอ่ะ การควบคุมของคนอ่ะมันก็จะน้อยลงถูกปะเมื่อ ไอ ที เขียนโปรแกรม เสถียร อ่าไม่มีการติดบั๊กไม่มีการอ่า overload ของเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มคน หรือก็อาจจะต้องค่อยๆลดคนไปเรื่อยๆเพราะว่าเศรษฐกิจมันถดถอยถูกป่ะครับ Shopee เนี่ยมีบริการมากมาย อะไรที่มันไม่ work ทุกเหมือนกันทุกบริษัทเลยอะไรที่มันไม่ work เขาจะเริ่มตัดมันออกเฮียเคยอยู่ บริษัทที่เป็นขายอย่างเงี้ยเขามีเยอะมากเลยนะทั้งขายทั้งผ่านโทรศัพท์รับสายโทรออกทีวี อินเทอร์เน็ต แล้วก็ direct โดยการที่เหมือนคล้ายๆอ่ามีคนเข้าไปเอาเอกสารไปส่งให้กับลูกค้าหน้าบ้านแล้วไปขายกันหน้าบ้าน ไอ้สมัยหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมัน work ใช่ป่ะแต่พอมันเปลี่ยนเป็นสื่อสิ่งพิมพ์จากสื่อสิ่งพิมพ์เปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ตหรือ Facebook เนี่ยไอ้สื่อสิ่งพิมพ์มันจะหายไปไอ้แผนกเนี้ยไอ้สื่อสิ่งพิมพ์แผนกเนี้ยจะถูกหั่น แล้วก็ทำการกระจายไปยังแผนกอื่นๆถ้าเขาอยู่ได้ก็อยู่ถูกปะถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ออก เพราะไอ้แผนกเนี้ยมันทำให้กำไรไม่ได้แล้วเพราะว่าต้นทุนมันสูงสื่อสิ่งพิมพ์ณณวันหนึ่งต้นทุนมันสูงมากพอมันสูงเนี่ยมันก็ไม่สามารถอยู่ได้บริษัทก็มองว่าแผนกเนี้ย มันไม่ work แล้วมันเตรียมที่จะต้องทำการผ่าแผนกแล้วก็โยนไปให้ที่อื่นถ้าคุณอยู่ได้คุณก็อยู่อยู่ไม่ได้คุณก็ คือบริษัทที่เคยอยู่เนี่ย ถ้าณวันนั้นเขาไม่ทำไม่ change ไม่เปลี่ยนแปลง บริษัทเขาล้ม แน่ๆเพราะว่าเขายังแบบเอาคนเก่าอยู่คนเก่าอยู่ มันก็ล้มนะครับนี่อันนี้คือที่ Shopee ทำก็คือต้อง ต้องดูว่าโครงสร้างอันไหนที่มันมันไม่จำเป็นแล้วอะก็ตัดมันทิ้งไปตัดมันทิ้งไป ถูกปะอย่างเงี้ยนะครับที่อย่างที่บอกว่าแต่ว่าในตัวของ Rider หรือ Shopee Food เนี่ยเฮียว่ามันก็ยังยังคงดำรงต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นการหมุนเวียนถูกปะ Grab เนี่ยอยู่มา เจ็ดแปด ปีแล้ว ไลน์ แมน ก็อยู่มา เจ็ดแปด ปีแล้ว มันก็จะเป็นการหมุนเวียนไปเรื่อยแล้วถ้าทุกแอป สู้กันโดย ธรรมชาติของยังไงอะ คือเหมือนแบบไม่ต้องแบบ ลงทุนอัดอัดอะไรวะอัดฉีดไรเดอร์มากอะ แล้วเขาไปอัดฉีดแค่โฆษณาอย่างเดียวหรือหรือโปรโมชั่นแบบเท่านี้เท่านี้แล้วเขาอยู่ได้เรื่อยๆแล้วเขาคืนกำคืนทุนคืนกำไรคืนทุนคืนกำไรเรื่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะนิ่งๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ อาจจะต้องเตรียมตัวเนาะเห็นไหมว่า คนเราทำงานประจำมันอาจจะไม่ได้เห็นปะก็ยังโดนไล่ออกได้ ถูกปะโดนเด้งฟ้าผ่าได้ไรเดอร์ก็ไม่ต่างกัน นะครับยังไงก็ให้ทุกคน เผื่อใจเอาไว้หา หาอาชีพอื่น หาความรู้คนเราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับ จำไว้เลยว่าเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ไม่อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะ ไม่ ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ นะครับ ลองเรียนลองไปหาที่อบรม อบรมฟรีมีเยอะแยะ หรือเรียนจาก YouTube ก่อนก็ได้ พอเรียนจาก YouTube แล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบวิชานี้ เราชอบอาชีพนี้ เราค่อยลงลึกโดยการที่ไปหาคอร์สอย่างเช่น สมมติว่าคุณจะไปแบบเป็นช่างแอร์ คุณก็อาจจะเรียนรู้ในนี้ก่อนแล้วรู้สึกชอบ คุณก็ไปโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่เขาอบรมภายใน สาม วัน เจ็ด วัน สามารถล้างแอร์ซ่อมแอร์ได้ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไปหาเพิ่มเติมได้หมดเลย ใน Facebook ใน ในตัวของ YouTube มีมีเยอะมาก นะครับ โอเค วันนี้ก็มาพูดคุยของ Shopee ที่ มีการปลดเด้งฟ้าผ่า อาจจะเกิน เกินเลยเป็นเรื่องอื่นบ้างต้องขออภัยด้วย อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ให้เฮียตี๋นะครับ สวัสดีครับ